Pink panther เรื่องการแข่งขันเตะฟุตบอล ขอบคุณมาเริ่มทีมก่อนเป็นทีม Pink panther มาพอดีเลยฉันเตะบอลมานานแล้ว อ่ะรับเลย แล้วก็ทีมต่อไปศัตรูของมันทีมสีขาว เฮ้ยหวัดดีเพื่อนเฮ้ๆขอบใจมากนี่เนี่ยโอ๊ย เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย ไม่เป็นไรนะเว้ยมึงอย่ามาจับโอ้ย อะไรวะ ไม่เป็นไร เอ้ย น่ากลัวไปก่อน ไม่ได้ไม่ได้เรามาฝึกเล่นบอลนะโอเค กติกามานี่หน่อยนะสองคนมานี่หน่อย นะเลี้ยงก้อย คิดดูก่อนนะ ไม่ จัดการ เฮ้ยมาสั่นหัวหน้ากูเหรอมึงไม่ต้องมาเสือกไอ้ชั่ว ไปเลยเริ่มได้ เฮ้อ มึงเสร็จแน่คอยดูไอ้สัตว์มึงได้เจอแน่ มึงพัดสบายสบาย มึงก็เจออ่ะฮ่าเฮ้ยอะไรวะเชี่ย นี่แน่มึงรับไปว้ายกูได้ชิงก่อนโอ้ย โอ้ย มึงได้เจอแน่ไอ้หุ่นกระจอบ หินระเบิดเอานี่ไป ไม่มีทางแล้วมึงรับแน่เอ้าเฮ้ย หมดเวลา อี ไอ้บ้าเอ้ยทำไม่ดีมากเจ้าหุ่น มาเตะมาเฮ้ยส่งมาเลย อีมึงถอยไปดิ รับไป เฮ้ยเฮ้ยส่งมานี่เฮ้ยส่งมานี่รับไปเชือบโอ้ยโอ้ย ฮ่ามึงไม่รอดหรอกอีหุ่นกระจอบมึงนี่เจอกับกูสักคำเลย ไปถึงในกับประตูก่อน ไปเลย รับเลยครับดีมากนั้นปิดแม่งเลย ฮะ หมดเวลาไฟใบแดงโอ้ยมาสั่งหัวหน้ากูไอ้สัตว์ไม่น่าวะ ไม่ได้มีเรื่องมึงไม่ต้องมาเสือกถอยไป กรรมการสุนัขนะ มาเลยก็มาดิมึงไม่รอดหรอกมาดิก็ถอยไปเลยไอ้หุ่นกระจอกเฮ้ยมานี่ดิ ฮะมีอะไรหรอนี่ฉันว่าพวก Pink Panther แล้วก็ออกไปไม่หรออันนี้หรอไม่ใช่ไม่บอกว่าแล้วก็ตรงนี้แบบนี้ก็ทำนี้ดู นี่นะ อันนี้หรอไอสัตว์ไม่ใช่ ไม่เอาพวก3คนเอาแต่ Pink Panther เท่านั้น โอเคเข้าใจแล้วฉันจะไปจัดการให้ หยุดก่อนอ่ะสแตมเอาไป เอ้ยมึงสั่งไปก่อนอ่ะได้แล้ว รับไปเลย ขอบใจมาก เฮ้ยมึงรับมันดีๆโอ้เฮ้ยชิตหาโอ้ เฮ้ยรับไอติมไหมล่ะเฮ้ยไอติมนี่ จับได้แล้วฮ่าฮ่า มึงรับนี่ สนใจอยากเล่นเกมยิงบอลไหมเฮ้ยฉันชอบ นะฮ่า ตอนนี้เลยได้เลย โอ้ไม่นะเหลือคนเดียว ไม่มีทางไม่มีแล้วได้เลยเจ้าหุ่นด้วยความยินดีจับตะข่ายเลย ไม่นะโอ้ย เฮ้ยปล่อยข้า ฮ่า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 เป็นไง นั้นนี่ไป นี่แน่ ฮะ หนีอุ้ยไม่ไหวแล้วนี่ ไม่โดน หนี มึงรอบสามมึงไม่ไหวแล้วเตะเลย1 2 3ไปชมพู่ไปเฮ้ยฉันไม่กันแล้วกันนี่ วัดสวัสดีครับ เริ่มได้เริ่ม อ่ะ ถึงเส้นชัยครับเกิดอะไรขึ้นวะ มึงโอ้ยต้องหมุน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  เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยสุดๆอ่ะ เล่นไพ่สักที เชิญได้ขอบคุณมากครับนี่อ่ะ เยี่ยม อาฮ่า ขี้โกงมึงได้เจอได้บทกระจอบเอานี่ไปเลยเอานี่ไป มึงรับไปก่อนนี่แหละไม่ต้องมาเสือกไอ้หุ่นกระจอบว่าอะไรกันจัดการ เฮ้ยไม่มีทางแล้วไม่อยากฝังนี่ปะโถเฮ้ยชอบฝังต้องหมุนคาราโด นี่แน่ไปก่อนจุงโน่ รับไปก่อนเถอะ ไปเลี้ยวซ้ายทรอปอัพเฮ้ยเหมือนคาบุโตะนี่แน่ นี่แน่ก็ร้อยซ้ายไม่ไหวแล้ว มึงจะฆ่าแกไอ้กระจอกมึงเนี่ยมึงตายเลยซะไอ้ชั่ว ไม่นะ เอือ ไม่นะ ไม่มีได้หนีแล้วเหลือแกเหมือนตัวฉัน ไม่ไหวแล้ว ฮ่าฮ่าไปถึงที่ประตูก่อนไปเลย ว้าโอ้โห ฮ่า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 มึงเสร็จแน่ มึงเจอเอานี่ลูกบอลมหากาฬนู่นไปเลยมึงได้เจอข้าพิฆาตนั้นเจอพลัง 100% มังกรทรอปอัพ เสร็จละ โอ้โหติดเลย ไม่นะ โดนเข้าไปก็เข้าประตูใช้พลังของทรอปอัพได้แล้วก็ท่ามังกรท่า 100% นะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ